ษปาณาติบาตในชาติก่อน ท่านฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ไม่มาก ที่ฆ่าคงไม่มากนัก แต่สัตว์ที่ถูกทำร้ายหรือถูกทรมานนั้นมาก โทษอันนั้นยังให้ผลท่านมาป่วยมากแบบอาตมา ที่เวลาเทศก็หาว่าเอาตัวยกตัวเข้าไปเปรียบเทียบที่ไม่ได้เทศนี่นั่งคุยกัน นั่งคุยกันไม่ใช่ของแปลก เรามาโชว์ความชั่วกันอาตมานี่ชาติก่อนคงชั่วมาก ไอ้การป่วยไข้ไม่สบายที่กระทบกระทั่งมาก ก็รวมความว่าการทรมานสัตว์มากก็เราก็ป่วยมาก แล้วก็ป่วยนาน ถ้าทรมานสัตว์น้อยก็ป่วยน้อยแล้วก็ป่วยไม่นาน ที่ในขั้นของการทรมานและทำร้ายนะ ท่านี้ว่าการถึงการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเอากันตายเลย ท่านบอกว่าบุคคลที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอาจิณกรรม ที่ท่านพูดเป็นคำบังเพยตามภาษาชาวบ้านว่าวันดีไม่ละวันพระไม่เว้น ท่านประเภทนี้ถ้าไปเกิดในชาติต่อไป ท่านจะไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เลย แสงพระอาทิตย์และแสงพระจันทร์ไม่ได้เห็น หน้าบิดามารดาของท่านท่านไม่มีโอกาสโผล่มาเห็นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแท้งในท้อง ไม่ทันเห็นเดือนเห็นตะวันท่านก็แท้งแล้ว ตายแล้ว ต่อมาท่านกำลังบาปเบากว่านั้นนิดหนึ่ง วันดีไม่ละแต่วันพระเว้น ท่านประเภทนี้พอคลอดจากครรภ์มารดาก็ตาย อาจจะคลอดปุ๊บตายปั๊บหรือคลอดมาในวันสองวันตายก็ได้คนประเภทนี้ จำไว้ดีนะ ต่อมาถ้าบาปน้อยกว่านั้นอีกหน่อยฆ่าน้อยไปกว่านิดแต่ยังมากอยู่ เป็นเด็กพอเดินได้แข็งก็ตาย ฆ่าสัตว์น้อยกว่านั้นอีกนิดหนึ่งเป็นเด็กที่แข็งแรงใกล้จะหนุ่มก็ตายจะหนุ่มจะสาว น้อยกว่านั้นอีกหน่อยพอหนุ่มสาวเต็มตัวก็ตาย น้อยกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่ง พอเป็นวัยกลางคนก็ตาย น้อยกว่านั้นเหลือหน่อยๆเป็นบาปไม่มากนักฆ่าไม่มากนัก อายุถึงอายุขัยจึงตายหรือเลยเลยอายุขัยจึงตาย นี่ว่ากันทั้งด้านความตายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีหลายท่านมาคำนึงพึงคิด ว่าคนที่เกิดตัวเล็กนิดทำไมจึงตาย มาถามกันเยอะ น่าสงสารเด็กบางท่านก็บอกว่าเด็กมันมีบุญ ยังไม่มีการทรมานมากกว่าตายแต่ความจริงไม่ใช่นั่นคือโทษปาณาติบาตติดตามมาโปรดทราบไปด้วย